ปลาร้านี่มันเป็นอาหารพิเศษจริงๆนะเนี่ย
ยอดแมน
เป็นไงรสชาติหรอแมวไหน
ทำอะไรก็อร่อยอ่ะ
นี่กะเอาหมดเลยนะ
กะเอาเอาอีมะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนเนาะแม่แซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจ้า
เฮ้ย
เอา
นี่ใส่
เมนูนี้ที่ทุกคนเรียกร้อง เอฟ ซี นะ
เอาใส่แค่เป็นเกลือธรรมดา
คือ
อะไรนะดุกต้มปลาร้าเหรอ
ไม่ต้องเยอะใช่ป่ะสำราญ
ต้มปลาร้า ฮะ
ช้อนหนึ่ง
อ่าอ่า
หรือเอาอีกหน่อย
ประมาณใส่ใส่อีกใส่อีกสองเลย
จริง
มันคืออะไร
ปลา ปลาปลาช่อนปลาดุกต้มน้ำปลาร้า
อ่ามันมันดังใน TikTok ใช่ไหมเนี่ย
บ่ดอกเขาเขาก็เฮ็ดเขาก็เฮ็ดกินกันทั่วไปเลย
จริงเมนูต้มต้มน้ำปลาร้านี่มัน
คืออันนี้เมนูปกติเหรอ
โอ้ เออเขาเฮ็ดกิน
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ของของชาวชาวทางทางภาคอีสานของพวกเรา
ทางอีสาน
ผมว่า
คือวิธีวิธีทำก็คือเอาปลาดุกกับปลาร้าใส่ลงไปแค่นั้นปะ
แล้วก็ปรุงปรุงรสแซ่บ
แมนแมนแมน
อ๋อประมาณนั้นนะ
ๆอารมณ์ต้มยำใส่น้ำปลาร้า
แล้วก็ก็ใส่พวกผักใช่ป่ะผักเคียงอะไรพวกนี้นะ
อ๋อใส่ผักด้วยใช่ไหม
ผมว่ามันมันคล้ายอะไรรู้ไหมมันมันคล้ายๆอ่อมเหมือนกันนะ
แมนแมน
โอเค
แต่ว่ามันมันปรุงไม่เหมือนอ่อม
เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงไม่เคยเห็นเดี๋ยวใครทำไม่เป็นมารอดูวิธีทำกันนะครับ
ระวังโดน
มาสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เธอนะครับมาพี่น้อง วันนี้จะพามากิน ปลาซ่อนปลาดุก ต้มน้ำปลาร้าพี่น้อง
อ่า
อุ้ยน้ำนี่หอมมากเลย
อืม เฮ้ยเมนูนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครั้งแรกกันนะ
ใช่
นิ้งน้องเคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะนี่ก็เหมือนกัน
ผมเคยกินแต่ต้มส้ม
แต่ดูแต่ เออแต่เมนูนี้สำราญทำดูน่ากินเนาะ จากกลิ่นมันนะ
หอม
กลิ่นมันได้เนาะ
กลิ่นมันหอม
หอม
อืม แต่ให้เจ้าของช่องเขาชิมก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อย
คล้ายๆเขาได้รสชาติที่เขา
ให้เขาให้เขานั่นก่อนเดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามันอารมณ์ไหนแต่แต่ดูแล้วน่ากินเนาะ
น่ากิน
น่ากินน่ากินน่ากินมาก เราไม่รู้มันจะรสชาติจะดีเหมือนหน้าตาป่ะนะ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ปลาธรรมชาติเลยได้ข่าว
เนียนเนียน
ใช่ใช่ ปลาตกปลาตก
ไม่รู้
อืม เนี่ยมันมันเด็ดตรงมะนาวสดพริกแห้งนี่แหละ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
ที่สุด
บีบมะนาวอ๋อแม่ลีสนใจป่ะกิน
สนใจปะล่ะ
กินน้ำลายแตกเลยอ่ะ
สนใจ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาพี่น้อง
แม่ลีมาชิม
เปิดเปิดตอมก่อนเดี๋ยวมันจะผิดสูตร
โอ้แม่ลีสนใจแล้วเดี๋ยว โอ้แม่ลีชิมก่อนเลยเอาเลยแม่ลีชิมก่อนก็ได้สำราญโมจะเปิดต่อมอยู่ เป็นไงบ้าง
เหมือนเดิม
อืม
เคยกินไหมแม่ลีเคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกันอร่อยเนาะได้ไหมได้นะ
ไอ อร่อย
อืม
ได้เรื่องอยู่
ผมว่ากลิ่นมันได้นะอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย
กินได้กลิ่นหอม
กินได้แซ่บอยู่แซ่บอยู่ต้องเอาพริกลงไปหน่อยเออ
นี่ยังไม่กินดูเขาตักมารีชิมน้ำลายจะแตก
เมื่อกี้ไม่โดนพริก
น้ำลายแตกอะ
ปาก จริงอะกินมันอะก็ได้อะนะ
อืม ได้ได้
เอา
เอากินดิ
สวบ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 
เราเราให้เกียรติเจ้าของช่องกันไง
ได้อยู่ได้อยู่ ขอสักนิดนึง
สวบสวบสวบ
เออชิมเนื้อโปรงเนื้อปลา
เออแม่ลีไม่ลองเนื้อปลา
ชิมชิมเดี๋ยวเอานี่
สำราญกินเลยนะโอ้
แก้มหน่อยแก้มหน่อย
ยน้ำโอ้
แก้มนิดนึง
นั่งมองน้ำลายแตกว่ะไอ้ห่าเมนูนี้เนาะได้เรื่องวะเฮ้ย
กินมันชุ่มคอ
อร่อย
อืม
เอาแล้วนะเจ้าของกินแล้วใช่ไหม
อืมใช่
ไหนชิมน้ำก่อน
โอ้โหน้ำซุปใช้ได้
น้ำซุปใช้ได้
ครับเผ็ดกว่านี้อีกหน่อย
ไม่หอมจริงนะ
หอมหอม
เผ็ดกว่านี้หน่อยได้ได้เรื่องเลยนะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
น้องเอาพริกพริกป่นลงไปเลย
พอแล้ว อย่าเผ็ดมากกว่านี้
เดี๋ยวเครื่องเครื่อง
พี่น้อง
อืมอร่อย
กำลัง มา
เนี่ยขาวๆ
ได้นะ
<coughs> ปกติในส่วนมากเขาเจ้าสิต้มอ่าต้มไอ้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแต่ว่าอันนี้มีพิเศษคือปลาช่อน ปลาช่อนน้ำตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ยเยี่ยม ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าปลาร้านี่มันเป็นอาหารพิเศษจริงๆนะเนี่ย
เป็นไงรสชาติออกแนวไหน
โอ้
ทำอะไรก็อร่อยอ่ะ
เรื่องหนึ่งเลยนะสำราญ
อ่า
ปลาช่อนธรรมชาตินี่เนื้องี้ว่ะ
อืม
ไม่เหมือนปลาเลี้ยงว่ะนะ
เนื้อขาว
อืมขาวบัวใช่ลองแล้ว
ถึงลองลองย่างเนื้อปลามันอ่ะ เนื้อมันหนึบมากเลยนะ
เนื้อจะหนึบถ้าเป็นปลาเลี้ยงไขมันมันจะเยอะ
แล้วมันจะเหลวๆนะด้วยๆเฮ้ยนี่หนึบจริงว่ะ
เออมันจะเหลวๆนิ่มๆเนื้อมันจะหนึบเนื้อแน่น
ได้ได้
ขออนุญาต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 เด้อพี่น้อง
เนื้อมันหนึบเหนียวนะ
ได้
เด้อ
ได้ปลาดีมาด้วย
อันนี้คือมันเป็นปลาธรรมชาติไง
เนื้อไม่ยุ่ยอ่ะ
เอาออกแนวไหนนี่รสชาติ
รสชาติมาแนวกลมกล่อมนะ
ต้องให้โอมาชิมมา
กลมกล่อม
เออผมว่ากลมกล่อมนะ
กลมกล่อมแบบต้มยำอ่ะแล้ว
แต่ว่าเครื่อง
อืม
แล้ว
เคียง
มีของแถมคือน้ำปลาร้าหอม
เครื่องเคียงเฮาสิเบิ่งคล้าย
เออเครื่องเคียงมีผักด้วยเนี่ยน่ากิน
ใช่ใช่
สิคล้ายไอ้เครื่องต้มยำ
เดี๋ยวโอมาชิมเลย
อืม
แต่ว่ามันสิ
อืม
แตกต่างคือตรงว่าเขาใส่ปลาร้า
กินอะข้าวสวยได้เลยเนาะ
อืมกินข้าวสวย
ลงไป
ใช่
อร่อยเลย
ใช่
อืม
อร่อย
แต่พอใส่ปลาร้าไปมันนัวนะ
อืม
พอใส่โซแนกนี่เหม็นอย่าฉีดดิ
โอ้ใช่
อ่า
จามเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฉีดแล้วจามเลย
โอ้
กินปลาดุกมั้ง
เนื้อปลาดุกหอมว่ะ
หอมปะ
ปลาดุกหรือปลาช่อนอร่อยกว่า
หอม หอมหอม
แต่จริงๆแล้วไงเนื้อปลาช่อนต้องดีกว่าปลาดุกอยู่แล้วพื้นฐานมัน
ถ้าชอบเนื้อแบบออกมันๆนิ่มๆก็ปลาช่อนไอ้ยปลาดุก
อืม
น้ำมันหอม
ถ้าชอบแบบเด้งๆก็นี่เลยปลาช่อนแนะนำ
เนี่ยตรงเนื้อมันเนี่ย
แต่พวกนี้มันเหมาะกับหลนปลาร้าอยู่แล้วเนื้อปลาดุกนะแต่ปลาช่อนเขาจะมีเสน่ห์เนื้อเขาหนึบ
ใช่
เนื้อมันสดมากเลยเนี่ย
เนื้อสดเลยแล้วมันมันนุ่ม
สดสดแล้วเด้งดึงเด้งดึงเนี่ย
ที่ที่จับมาเหรอหรือไง
ไอ้
ตัวมันตกมา
หัว คนหูจักกันพอดีไปหาเอื้อยอยู่บัดนี้ไปเห็น
ผู้หญิงเหรอ
อยู่ในถังเออเอื้อยก็ผู้หญิงแล้วเว้ยเอื้อยอยู่ไสผู้ชาย
ไม่รู้อ่ะฟังไม่ถูก
อ๋อไปหาเอื้อยแล้วก็เห็นเอื้อยอยู่ในถัง
เออ บ่ ก็พอพอดีไปเห็นเอ๊ะอีหยังอยู่ในถังมาก็เลยถามเขาเจ้าว่า
อืม
มารีชอบปลาช่อนดิ
ปลาเพิ่นจับมา
เนี่ย
มึงก็อย่าให้หกทีละโอ้
นี่ปลาช่อนหรือปลาดุกเนี่ยปลาช่อนใช่ไหม
ปลาช่อนปลาช่อนครับ
เอ้ยอร่อย
นี่ปลาอะไรอ่ะนี่ปลาอะไร
อันนี้ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอันนี้ปลาดุกนี่ปลาช่อน
อ๋อนิ่ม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 
อืม
โอลองปลาดุกไอ้ปลาช่อนเลย
รสชาติมันมัน
ตอนตอนแรกว่าจะขอซื้อเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นว่า
ตอนแรกอ่ะ
บ่ต้องบ่ต้องซื้อเพิ่นว่า
นึกนึกภาพว่ากลิ่นปลาร้าไม่ต้องแรงรสปลาร้าต้องแรงแน่ๆอืม
เออ ผมนึกว่าปลาร้าข้นๆอ่ะพี่ปลาร้าแบบดำๆอ่ะ
อ๋อนี่คือต้มปลาร้าแบบนี้เหรอ
แค่นี้เองเหรอ นี่ใส่ปลาร้าไม่เยอะนะ
ก็หลายอยู่เด้อ
เราใส่ให้มันได้หอมแต่มันนัวพอดีนะ
เออมันได้หอม พอรสรสมันนัว
ถ้าเราใส่มากอาจจะเค็มก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้แจ่วแจ่วอันนี้มันปูอะ
อันนี้อร่อยอ่ะ
อากาศมันหนาว
แต่มันปู
เป็นแจ่วอ่ะ
ผมว่ากินยังไม่ค่อย
อืม
ยังไม่ได้รสชาติปลาร้าเยอะมากนะ
นี่
นี่แหละกำลังดี
นี่นะ
ลวงลวงลวง
นี่นะ
ลวงสามสาม
ขอโทษแจ่วนี่นะ
มันสิทางเฮียอยู่
ข้าวเหนียวจกเลย
เออโอลองโอลองเนื้อปลาช่อนเนี่ย
ผมว่าปลาร้าเยอะได้เออกว่านี้ป่ะ
ได้
มันแล้วแต่คนชอบ
มันได้น้ำปลาร้าที่แต่ว่าบ่อยากใส่หลายกันใส่หลายมันสิเค็ม
มันจะเค็ม
เรื่องของเรื่องมันเค็มเลย
อ๋อใส่หลายมันมันเค็ม
มันจะไม่นัว
คันเค็มปุ๊บบัดนี้
เพราะของพี่สำราญ
มันสิเอาหยังมาตัดบ่ได้เด้
พี่สำราญก็เป็นปลาร้าสด
ใช่
คันคันคันปลาร้าเค็มเนี่ยจบเลยนะ
ใช่ไหม
ผมว่าปลาร้าได้อีกอันนี้อันนี้อันนี้กินไปก็กลมกินไม่ได้ปลาร้าแรง
ถ้าถ้าเราไปกินไปกินบางร้านอ่ะอาจจะเป็นปลาร้าขวดอันนั้นมันมันมันไม่ค่อยเค็ม
เขาแบบเอาพอดีนะ เออ
ไม่นัวหรอก
มันจะไม่นัว
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ธรรมดา
อันเนี้ยไม่ธรรมดา
อร่อยเหรอโอ้
อันเนี้ยอร่อย
อร่อย
แอมแอมแอม
น้ำพริกอาซาโมโร่อะไรเนี่ย
นี่ถ้าเป็นน้ำปูจะอร่อยกว่านี้อีกนะ
น้ำพริกอะไรนะ
น้ำน้ำปู
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ปูน น้ำปู
น้ำปูน้ำปู
ปู เอาปูนาทั้งตัวมา
วันนี้ข้าวเหนียวเจ้า
คั้นเหรอ
เหลือน้อยแล้ว
เฮ้ยอร่อยน้ำพริกอ่ะ
อร่อย
แต่อันนี้มันอันนี้คือว่า น้ำปูสำเร็จแล้วสำเร็จรูปแล้ว
อ๋อเป็นน้ำปูสำเร็จรูปแล้วมาทำเป็นแจวใส่พริกใส่อะไรลงไป
นะ ถูกต้องถูกต้อง
ซื้อมาเหรอ
อืม ฮะ
ซื้อมาหรืออะไร
ซื้อมา
แต่ที่จริงอ่ะถ้าเป็น
กี่บาท
เศร้าบาท
ซื้อสิ
อืม
แมน
กินไข่ต้มก็อร่อยนะ
อืมเข้ากัน ไอ้ก็ไอเนี่ยต้องกินไข่ต้ม
ผมว่าว่างๆถ้าหาปูนาได้เยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องทางนครสวรรค์ผมหาได้เยอะให้เขาทำน้ำปูดีกว่า
มันหาได้ง่ายเหรอ
โอ้ยเขาจับมาทีเป็นกระสอบ
ถ้าบองใดมันหลายกัน
เออ
หลายดีมาเด้อพี่น้องมาเด้อแอมน้ำกันมาเด้อ
ตอนนั้นผมเอามากี่โลเอามาห้าโลทำทำอ่อง
โอ้เมนูเมนูนี้
เอ้ยแต่กินด้วยกันรวมๆเนี่ยหมดเนี่ยอร่อย
มันปูนะ
อืม
อร่อย
อร่อยครับ
กินด้วยกันต้องกินน้ำพริกด้วยกินผักด้วย
อืม งั้น เข้ากันขนาด
กินอ่าไอ้ข้าวเหนียวหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โ
อื ม
ใส่
โอ้ย
ห
จานเลยนิ่งนองเอาใส่จานเลย
ผมผม
อืม
ในความคิดผมผมนึกว่านะ ปลาร้าสีน้ำตาลเลยที่กินอ่ะปลาร้าแบบหมักกับปลาแล้วแบบเละๆแล้วกินปลาเป็นอันนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
ทางงานไม่ไหว
อ๋อ
เหรอเหรอ
เค็ม
คิดว่าอย่างนั้น
แต่ แต่บางคนบางคนเขาเขาเฮ็ดกับส่วนมาก เขาเจ้า เขาเจ้าบ่บ่สิไปเอาปลาร้าเป็นตอนคือเขาเอามาเฮ็ดเขาเจ้าสิไปเอาน้ำปลาร้าสำเร็จรูป
จะเอาเนื้อตอนเหรอ
มื้อเอาแต่น้ำมันน่ะ
อ๋อเอาแต่น้ำมัน
เออคือไปเอาน้ำปลาร้าสำเร็จรูปมามาเฮ็ดส่วนมากนะ
อืม
คือว่ามันก็มันก็แซ่บคือกันมันก็แอมคือกันแหละแต่ว่ามันมันมันลดอ่าลดเวลาครับ
อ๋อ
เฮ้ยแต่เงี้ยอร่อยกว่าว่ะถ้าถ้าถามพี่นะ
ตัวปลาร้าในแจ๋ว
อันนี้มันได้มันได้เรื่องกลิ่น
แม่นหอมหัวเลย
พอดีปลาร้าขวดบางทีก็กลิ่นไม่ออก
ร้อนร้อน ร้อนร้อนๆสด โคตรดีเลย
ใช่รสดีนะ
อันนี้เป็นกับนี่เป็นจริงแล้วมันจะเป็นกับมันจะเป็นกับแกล้ม
เฮ้ย ปาฏิหาริย์เมื่อกี้แก้วมันเลื่อนได้ไงวะ
ฮะ
แก้วมันเลื่อน
เอาบ่
เฮ้ยมันเป็นกับแกล้มได้ด้วยนะน้อง
เออ
เป็นเมนูที่ที่เฮ็ดง่ายอยู่เด้อพี่น้อง เป็นเมนูเฮ็ดง่ายอยู่
เร็วมากเลยนะ
เออก็ใส่ใส่ใส่ลงไป
แม่นแม่น
ถ้าถ้าไม่ใช่ปลาดุกสดถ้าเป็นปลาดุกย่างอ่ะมาต้มได้ไหม
ได้ได้ได้
มันจะได้อารมณ์ต้มโค้งไหม
เออสงสัย
มันก็จะหอม
ประมาณนั้น
เพราะว่าที่ผมเคยกินคล้ายๆอย่างเงี้ยเขาใช้ปลาแห้งเว้ย เป็นปลาแห้งพวกปลาม้าปลาเนื้ออ่อนอ่ะแต่เอามาต้มน้ำปลาร้าอย่างเงี้ยโ
อ่า
อืม
คตรอร่อยเลย
ก็ได้อยู่นะ
แต่แต่นั้นเขาปรุงแบบโอ้ยพริกแม่งนำโด่งมันเหมือนเหมือนต้มโค้งเลยแต่มันหอม
มัน
วันนี้จะได้หอมหอมปลาย่าง
ใช่ไหมมันหอมปลาย่างด้วยมันหอมปลาร้าด้วย
ปลาดุกย่างเวลาเรามาทำพวกนี้มันจะหอมมีเสน่ห์
หอมหอมมันได้กลิ่นหอมมันหอมไอ
ใช่ เพราะว่าผมเคยกินอ่ะเขาบอกว่าต้มแซ่บปลาดุกต้มแซ่บปลาดุกแต่มันก็เป็นต้มใส่น้ำปลาร้าอย่างเงี้ย แต่เขาจะปลาดุกย่างนี่ขนาด
มันกินแล้วมันมันไม่อยากมันไม่อยากหยุดกินด้วยนะ
นี่ขนาดไม่เด็ดยอดข้างบ้านใส่น้ำซุปไปนะ ซดกันมันขนาดนี้เลย
นัวนัวนัว
เอาอิ่มเลยอะสำราญ
อ๋อกินกินให้อิ่มก่อนกินบ่อิ่มกินหยังกัน
เฮ้ยดูดิปกติอะ บางเมนูถ้านางข้าวเหนียวไม่หมดนะ
เอออันเนี้ย
วันนี้ข้าวเหนียวร่วมหมด
มีจงมีแจ่วได้สบายเลย
กินกับแจ่วมันปูแล้วอร่อยมาก
อืม มา เมื่อกี้พอแล้วบ่
อืม
เอามา
เอามือไปไว้ข้างบน
นั่งเป็นวนก่อนเถอะขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตบ่สุภาพ แป๊บนึง
โอ้โหจะรูดเลยเหรอ
สำราญจัดปลาดุก
อืมเป็นอย่างนั้น
ขออนุญาตดูนิ้วด้วยพี่น้องนะ อาจจะบ่สุภาพ มันอดใจบ่ได้
นี่กะเอาหมดเลยนะ
กะเอาเอาอิ่มอ่ะ
อืม
อิ่มไหม
อิ่มแล้วยังอิ่มเลย
โอเค อิ่มก็พอแล้วไป
อืม
เดี๋ยวไปกินต่อหลังกล้องอีกที
บ่
บอ
บอสอะไร
บ่
บอหยุด
บอสอะไรเมมเต็มด้วย
บ่ เดี๋ยวกัน
ไปเดี๋ยวลาได้แล้ว
นะคำหนึ่งกัน
เมนูนี้สำราญกินไม่ลาเลยวะ
ไปพี่น้องไป
ไม่พูดไม่จา
ไปกล้วยไปไปไป
บอกคนบอกมีหมูบอกแล้วนะ เราไม่ใช่แยกกัน ถ้าพี่น้องก็ได้จากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายๆพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากช่องอากูคอกซิ่ง
น้ำเหรอ
นิงกี้สไตล์ไปนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี
อ่ะเอาน้ำไม่เย็น
ทางอีสาน กดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องทางนะ
เราขอน้ำไม่ใช่เขาเนี่ย เอ้ยน้ำเย็นก็ขี้มูกไหลอะสิลูก
อืม
อ่า
กันพี่น้องเด้อ
อย่าลงไปอ่ะ
ไป ไปให้จากกันก็มีอย่างไรพี่น้องฝากไว้ที่เก่า
เอามือออกก่อน
มักสำราญน้อยๆใจมาโดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มักบ่โอ้ย